อุโมงค์หน้าพระลานเปิดให้บริการแล้วนะครับ ตั้งแต่วันปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นหนึ่งในสามอุโมงค์ที่มีการก่อสร้างที่ พระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วนะครับ แล้วอุโมงค์หน้าพระลานเนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุด ตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยว ตามไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ วันนี้เราจะไปชมอุโมงค์หน้าพระลานนะครับ เพิ่งเปิดให้บริการ วันที่หนึ่งมกราคมปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ จากสนามหลวงลอดถนนหน้าพระลานไปขึ้นที่พระบรมมหาราชวัง ก็เดินจากกึ่งกลางสนามหลวงนะครับ ที่เขาให้เป็นที่จอดรถนะครับ เวลานักท่องเที่ยวมาก็รถบัสก็จะจอดแล้วก็เดินมานะครับ ถ้าอากาศร้อนนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อุโมงค์หน้าพระลานก็คือจะ ลอดจากสนามหลวงตรงนี้นะครับ ลอดใต้ถนนหน้าพระลานไป ขึ้นที่ฝั่งตรงข้าม ก็คือกำแพงวัดพระแก้วนะครับ ก่อนจะลงไปดูอุโมงค์ข้างล่างเราก็มาถ่ายให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างหน้าที่เห็นก็เป็นลิฟต์นะครับ ซึ่งเขาออกแบบนะครับ เป็นนวัตกรรม ซึ่ง ไม่เห็นตัวโครงสร้างของลิฟต์ที่บดบังทัศนียภาพหรือว่าบัง โบราณสถานนะครับ เวลาใช้งานถึงจะโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวจะมีถ่ายให้ชมตอนที่มีคนใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับปรุงทัศนียภาพใหม่นะครับ แต่ยังปิดการจราจรอยู่ และอีกด้านหนึ่งก็ จะเป็นทางขึ้นลงตรงถนนหน้าพระธาตุ ตรงตึกแดงหรือว่าอาคารถาวรวัตถุนะครับ อุโมงค์หน้าพระลานนี้ก็มีทางขึ้นลง สี่ จุด ก็มีเวลาเปิดปิดด้วยนะครับ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่อันเก่าก่อนนะครับ เผื่อว่าบางคนไม่เข้าใจคือหน้าวัดพระแก้วหรือพระบรมมหาราชวังมีการก่อสร้างอุโมงค์สามจุดเลยนะครับ แผนที่เนี่ยนะครับ พระบรมมหาราชวังเนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้นะครับ ก็อาจจะ กับหัวท้ายกับ perspective มุมมองที่เราเดินถ่ายนะครับ ตำแหน่งหมายเลขหนึ่งก็คืออุโมงค์หน้าพระลานที่เราไปถ่ายวันนี้นะครับ เพิ่งเปิดให้บริการ สองเนี่ยจะเป็นอุโมงค์ขนาดเล็กนะครับ เลยไปหน่อย ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ส่วนสามก็คืออุโมงค์มหาราชนะครับ ที่เปิดให้บริการไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เราก็เคยทำคลิปแล้วด้วย ทีนี้เราจะลงไปด้านล่างกันนะครับ ทางเข้า ตรงสนามหลวงเนี่ยนะครับ จะมีบันไดเลื่อน ขึ้นลงแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีเว้นไว้เป็นบันไดธรรมดาคล้ายๆกับทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรแบบนี้นะครับ ลงมาข้างล่างก็จะเห็นว่าโอ้โหกว้างมากเลยนะครับ อุโมงค์นี้ ก็ ทางด้านขวามือเนี่ยก็ที่มาจาก ตึกแดงนะครับ อาคารถาวรวัตถุ และเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆไปชมกันนะครับ ลวดลายที่พื้นแล้วก็ตรงนี้ก็คือลิฟต์นะครับ ที่เมื่อกี้เราถ่ายจากด้านบน ที่นั่งพักคอยด้านล่างอุโมงค์นี้ก็มีเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ติดแอร์เย็นสบาย ก็อาจจะใช้เป็นที่รวมพลของกรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจริงๆก็ดีมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยพวกนักท่องเที่ยวที่มารถบัสเนี่ยรถมันจอด ข้างบนไม่ได้นะครับ ต้องไปจอดไกล บางทีต้องไปถึงแถวสายใต้ กว่าจะมาถึงนักท่องเที่ยวก็รอร้อน แล้วก็ ที่รวมพลข้างบนก็ไม่มีนะครับ ถนนมันจะแคบฟุตบาทจะ คนเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นรอบๆก็จะเป็น แผนที่หรือว่าภาพถ่ายกรุงเทพในอดีตนะครับ มีเรื่องราวประวัตินิดหน่อย ก็เป็น site museum เล็กๆนะครับ คล้ายๆกับที่สถานีรถไฟฟ้าสนามชัยหรือว่าอุโมงค์มหาราชก็มีนะครับ ถ่ายตรงนี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าด้านในเนี่ยกว้างขวางใหญ่โตขนาดไหนนะครับ ก็มีทาง เข้าออกนะครับ สี่ด้าน สี่จุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันหน่อยเนาะ ไม่รู้คนเยอะจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ เสานี่ก็เป็น กระเบื้องหินอ่อนนะครับ แล้วก็ไปดูห้องน้ำผู้ชายนะครับ ห้องน้ำผู้หญิงผมเข้าไปถ่ายไม่ได้ <laughs> จำนวนห้องก็มีเยอะเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเพียงพอต่อจำนวนนักท่องเที่ยวพอสมควร ข้างหน้าก็จะมีที่นั่งพักด้วย เครื่องสุขภัณฑ์ก็โอเคนะครับ มีที่เป่ามือให้แห้งด้วย แล้วก็ ห้องน้ำชักโครก ผมเห็นบางห้องเนี่ย มีอะไรอะสายฉีดตูดด้วยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับ แต่ที่สำคัญกระดาษต้องมีนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับสายฉีดนะ บางคนเขาเอาไปฉีดที่พื้นน่ะ แล้วมันทำให้สกปรก รีวิวกันถึงห้องน้ำนะครับ ทีนี้เราจะดูทางออกนะครับ ตรงนั้นเป็นลิฟต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะขึ้นไป หน้ากำแพงพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ตรงนี้จะมีทางออกสองด้านนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยจะมีบันไดเลื่อนนะครับ ส่วนทางขวามือเนี่ย ขึ้นไปมันจะใกล้กับประตูวิเศษชัยศรี ซึ่งเป็นทางเข้าหลักของนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปชมพระบรมมหาราชวังนะครับ แต่ว่าเป็นบันไดแบบธรรมดา ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น ปัญหาทางด้านวิศวกรรม หรือว่าเขาอาจจะมีการจัดการ เส้นทางการเข้าชม ของนักท่องเที่ยวยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ รวมทั้ง การจราจรของด้านบนถนนด้วยนี่นะครับ ประตูทางเข้าออกที่สามนะครับ ที่จะไปอยู่ใกล้กับประตูมณีนพรัตน์นะครับ ก็คือ ทางที่จะเดินไปทางศาลหลักเมืองทางด้านนั้นนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์โควิดก็คลี่คลายแล้วนะครับ ก็ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นจุดคัดกรองใช่ไหม เขาจะกั้นรั้วให้เข้ามาทางด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ถ้าเราจะมาวัดพระแก้ว แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องเอ่อมีการตรวจอะไรแล้วนะครับ แล้วก็เปิดช่องทางให้เดินข้ามเดินเข้ามาได้ ตรงนี้ก็คือถนนหน้าพระลาน ข้างล่างก็คืออุโมงค์หน้าพระลานนะครับ ที่เมื่อกี้เราไปถ่ายทำด้านล่าง ไม่แน่ใจว่าอีกหน่อยเนี่ยถนนหน้าพระลานเนี่ยเขาก็ น่าจะเปิดให้รถวิ่งผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าให้คนเนี่ยไปผ่านทางด้านล่างแทนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ลิฟต์ขึ้นมานะครับ ลิฟต์เนี่ยเวลาจะขึ้นมาเขาก็จะมีไฟแล้วก็มีสัญญาณ คือลิฟต์เนี่ยเขาทำเป็น just in case นะครับ เผื่อไว้กรณีแบบมีวีลแชร์ มีรถเข็น ผู้สูงอายุคน เดินลำบากอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเอ่อเราไม่สามารถไปกดลิฟต์เองได้นะครับ ถ้าใครต้องการใช้ลิฟต์เนี่ยก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเขาก็จะมีการสื่อสารกันนะครับ พอลิฟต์จะขึ้นมาเนี่ยเห็นนะ จะมีเจ้าหน้าที่ มาคอยอำนวยความสะดวกนะครับ ก็ต้องสื่อสารกันด้านบนกับด้านล่างนะครับ เป็น solution นะครับ ที่ไม่บดบังทัศนียภาพของ ตัว พระบรมมหาราชวัง ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ พระบรมมหาราชวังนะครับ ที่มีการ ปรับปรุงพื้นที่นะครับ เพื่อรองรับการเข้าชมของนักท่องเที่ยวนะครับ และนี้เราเดินผ่านหน้าประตู วิเศษชัยศรีมานะครับ ก็จะเห็น อุโมงค์ที่สองนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จ อุโมงค์นี้ก็จะเป็นอุโมงค์ที่เล็กนะครับ จากกำแพงพระบรมมหาราชวังก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามที่มี อาคารนีโอ คลาสสิกนะครับ ของเกาะรัตนโกสินทร์ จะเห็นว่าทางขึ้นลงเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ ในตัวอาคารเลยนะครับ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ